กะว่าจะลากครูใหญ่แห่งเขากระโดงมาดำเนินการเป็นโทษอั้งยี่ซ่องโจรและฟอกเงิน เป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วครับว่าพรรคประชาชาตินะมันไม่ใช่พรรคประชาชาติ พรรคประชาชาติมันคือพรรคเพื่อไทยสาขา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีคณะสวที่เป็นสวสำรองหรือหลายคนนี่ไปแจ้งความดำเนินคดี กับขบวนการเลือกตั้งสว และสวประมาณ 130 กว่าคน และ DSI โดยรัฐมนตรีสั่งกำชับให้ทำเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษ เดี๋ยวแพทองธารก็จะมานั่ง แล้วก็จะอนุมัติให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษ ต้องการจะกวาดล้างอำนาจของพรรคภูมิใจไทย โดยจะปลดสวสีน้ำเงิน 130 กว่าคนเป็นอย่างน้อย สองเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันครับ สองเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกัน นั่นคือต้องการจะจัดการกับพรรคภูมิใจไทย นั่นคือจัดการกับอนุทิน และจัดการกับสวซึ่งเป็นฐานอำนาจของครูใหญ่เนวิน